สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็น Ranking แคลิเฟอร์ 15EN นะครับ เป็นสายชอปเปอร์คู่นะครับผมจะทำเป็นชอปเปอร์คู่นะครับ <coughs> ไม่ทำเป็นเกียร์3นะเพราะว่า บางช่วงผมพูดตรงนะผมกลัว perfect ไม่ค่อยแม่น นะครับผมก็เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ มา ก็อยากได้ที่เลเวลมันค่อนข้างสูงหน่อยนะใครมี เลเวลสูงก็ใช้ตัวนั้นนะครับ เอาล่ะทีมผมก็จะมีประมาณนี้ครับมีชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์ข้าง2ตัวนะครับผม แล้วก็เพนกวิน เล็กเพนกวินโจรสลัดแล้วก็มีเต่า แล้วก็มีลูฟี่จริงๆลูฟี่เปลี่ยนเป็นอาลองก็ได้นะครับแต่ผมเอาลูฟี่มาเพราะว่ามาติด ability ลูกแก้วนะ ก็อยากให้ลูกแก้วมันออกดีๆหน่อยเพราะว่าไปจัดมา 2-3 ครั้งรู้สึกว่า มันออกบ่อยเกินนะครับผมก็มีเนี่ยชอปเปอร์อีกตัวหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม <coughs> เอาละได้เรื่อง นะครับ โอเคมา นี่เราก็มีไป 480,000 นะครับผม 480,000 480,000 ต่อไปแล้วก็ ล็อกครับล็อก อันนี้อีก 650,000 480,000 ตอนนี้เรามีประมาณ1.1 ล้านกับ 1.2 ล้านเนาะ โอเค ช่างมันตัวนี้นะครับ เรามีตรงนี้ประมาณ 1.2 ล้านแล้วเนาะ ก็บวกอีก 680,000 1.2 ล้าน ตอนนี้ประมาณ 1.8 ล้าน 1.9 ล้านนะครับ 1.8 ล้าน 1.9 ล้านละ อ่ะตอนนี้มันมีประมาณ2 ล้าน นะครับผมเนี่ยลูกแก้วมันบอดน่าเบื่อมากอ่ะ นะครับผมอ่ะ ขอก็ช่างมัน ตอนนี้เรามีมัน2.1 ล้านแล้ว2.3 ล้าน 2.3 ล้านโอเค ลุย เมื่อกี้เท่าไหร่นะผมลืมผม2 ล้านกว่าแล้วกัน ขอโทษทีผมลืมดู เกือบ3 ล้านแล้วเนาะ โอเค พอมาถึงด้านนี้แคลิเฟอร์ก็จะเปลี่ยนลูกแก้วเราใช่ไหมครับผม แนะนำอย่างนี้นะครับผมพอเราตีตัว Evolution เนี่ยอย่างเพนกวินเต่าไปแล้วใช่ไหมครับผม ให้เราฆ่าลูกน้อง2ตัวเสร็จแล้วตัวสุดท้ายให้กด great ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องกดเพอร์ นะครับผมเพื่อว่ารอบต่อไปเราจะได้ great great perfect มันน่าจะตายพอดีนะครับ แต่ผมนั่นกด perfect ไปแล้ว ช่างมันเอานะ ได้500,000เอาโอเค บางอย่างที่ผมอาจจะกดตามที่ผมพูดลำบากเพราะ มันอยู่ที่มือของเราเองอ่ะ น่าจะผ่านนะครับตอนนี้3.6 ล้าน ผ่านไหม เนี่ย4 ล้าน ไม่ยากนะครับสบายสบายเนาะ4 ล้านผมว่ามันง่ายกว่าไปกดลูฟี่นะเพราะว่า บางทีบางขั้นบางตอนเรารู้สึกว่ามันกดยากนะครับผมชอปเปอร์คู่ก็โอเคละ สำหรับคลิปนี้ ก็ลองไปเปลี่ยนตัวดูผมว่าถ้าเกิดเอาลูฟี่ไปเปลี่ยนเอาลูฟี่ผมไปเปลี่ยนเป็นนาลองมันน่าจะง่ายกว่านี้นะ ก็แล้วแต่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Like ที่เพจ MoTaZa Channel แล้วก็ กด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยอยากได้คำปรึกษาหรือว่าอะไร inbox มาได้ครับ inbox มาในเพจ MoTaZa Channel หรือว่าไปคอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube ก็ได้นะครับผมจะพยายามตอบให้ได้ทั้งหมด นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เราเจอกันครับผม4 ล้านนะ